ตอนนี้เราก็เริ่มถ่ายไปแล้วครับผมเริ่มเปิดกล้องไปแล้ว แล้วก็ถ่ายไปได้นิดนิดหน่อยครับผมยังไม่ถึงกับเยอะมาก ก็จะเป็นแบบเป็นช่วงเริ่มเริ่มอยู่ แต่ก็ดีครับผมสนุกเป็นเหมือนเราแบบกลับเข้ามาในเรียกว่าอะไรอะวงละครเนาะแล้วก็เป็นการทำกับช่องสามครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ดีฮะที่เราได้เจอคู่ของทั้งพี่เจมส์จิแล้วก็พี่โบเมลดาซึ่งตอนแรกเราก็นึกว่าแบบเอ๊ะพี่ๆเขาจะเป็นคนยังไงกันปรากฏว่าก็คือมีแต่คนบ้าครับผมอยู่ในกอง
ยังไง
อย่างนั้นเลยครับแบบก็คือมีแต่แบบเสียงก่อกวนสมาธิแบบ ผมเพิ่งรู้ว่าพี่เจมส์จิเป็นคนที่ร้องเพลงทั้งวันแบบเพลงอะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลาแบบจริง
เออ
ๆ เป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็พี่โบก็คือพี่โบพี่โบก็คือตามที่เราเห็นกันอยู่จะแบบเสียงสองเสียงแปดเสียงห้าเสียงหกมาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเหมือนเออมันสนุกดีนะในการที่เราแบบ <laughs> ได้อยู่กับ
คือสนิทกันง่ายเลย
คนประเภทเดียวกัน ใช่ใช่มันเหมือนมันเป็นคนแบบคนประเภทเดียวกัน คนแบบคนบ้าบอพอๆกัน มารวมตัวกัน แล้วก็อาจจะสงสารพี่แอลพ่วงกับนิดหน่อย แบบต้องแบบจับปูใส่กระด้งนิดหน่อย แต่ก็สนุกอะสนุกรวมๆสนุก
ทำงานกับพี่แอนเป็นยังไงบ้างเป็น
ดีพี่แอนดูแลดีมากเพราะว่าตอนแรกพี่แอนอ่ะเดินเดินเดินมาหาผมเองเลยบอกว่าแบบ เออแบบมาดูแลมาแล้วก็จะชอบแกล้งแกล้งแกล้งพี่เจมส์ลูกลูกรักแกล้งแกล้งพี่เจมส์แบบไม่แบบไม่สนใจพี่เจมส์แล้วก็มาดูแลผมอะไรเงี้ยเพราะว่าบอกว่าแบบผมแบบเพิ่งเป็นน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับผมแบบมาดูแลเต็มที่ตลอดครับ
เป็นน้องใหม่ เห็นว่าแบบใน fitting มีใส่ชุด
ชุดนักเรียนเออ
นักเรียน
ใช่มันเป็นเหมือนเรื่องเป็นเรียกว่าอะไรอะ coming of age อะครับผมก็คือเล่ามาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆจนเราโตขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเรื่องที่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แบบ
เป็นยังไงคะ เล่ามา ตั้งแต่เด็ก
อยู่เด็กมากจนเราแบบเริ่มทำงานไปเจอนู่นเจอนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ผมอ่านบทแล้วผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากในความที่แบบตัวละครมันโตกันไปแล้วมันไปเจออะไรกันมาบ้างแล้วแบบกว่าจะกลับมาเจอกันใหม่ไปแยกกันนู่นอะไรมันแบบมันน่าสนใจมากก็เลย
รู้สึกว่าตัวเองยังเหมาะกับชุดนักเรียนได้อยู่
ยังได้อยู่ยังได้ผมเพิ่ง23เองให้ผมได้ยังใส่อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวหลังไปจากนี้อาจจะไม่รู้ว่าหน้าเรามันจะยังใส่ได้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดยังเด็กได้อยู่ก็ขอเด็กไว้ก่อนแล้วกันเนาะครับ
การทำงานแตกต่างจากที่เราเคยทำมายังไงบ้างคะพอมาร่วมงานกับช่องสาม
กับช่องสามเออก็มีความแตกต่างอยู่บ้างเหมือนกันครับผมแต่ว่าส่วนผมว่าหลักๆส่วนมากเรื่องการแสดงอะไรมันก็ยังเป็นใน part ที่เราทำมาเหมือนปกตินั่นแหละแต่ว่าผมว่าหลักๆมันน่าจะเป็นเรื่องแบบของคนของทีมงานอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆ ตอนแรกเราก็แบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอเราเจอแบบพี่ๆที่น่ารักทุกคนอะไรเงี้ยก็ดีครับผมก็รู้สึกว่าเออเราทำงานแล้วเรา enjoy เราสนุกเราแบบ happy เราเหมือนเราแบบไปเล่นๆกับพี่เขาอะไรเงี้ยก็
แต่เหมือนแฟนๆก็แบบว่าคาดหวังกันตั้งแต่แบบปล่อยภาพ
ดีครับ
fitting ออกมาเลยนะ
เออก็ดีครับผมมัน มันจริงๆคือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพวกเราสามคนเนี่ยแบบสนิทกันได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไง แต่แบบมันตั้งแต่วัน fitting แล้วครับแบบตั้งแต่วันไปเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็มีคนมาเล่นมาแกล้งแบบเดี๋ยวจริงๆไอ้พวกภาพ fitting พวกนั้นอะบางรูปผมเป็นคนเอากล้องไปถือแล้วก็แบบ
ถ่ายเอง แล้วก็
พี่เจมเป็นคนบีบพี่โบแล้วแบบเราก็สลับกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วมันก็เหมือนเล่นไปเรื่อยๆแบบ
อ๋อ เออสลับกันได้
แล้วก็มีแบบผมกับพี่เจมเป็นนักร้องกันอยู่สองคนชอบจัดมินิคอนเสิร์ตอยู่ในกองแบบ เฮ้ฮาฮือกันอยู่ทั้ง
คือทำเองไม่ได้มีใครบอกให้ทำ
ไม่มีใครบอกแล้วอยู่ ล่าสุดครับไปอยู่ๆพี่เจมส์ก็หยิบแท็บเล็ตของเขาขึ้นมาบอกว่าไอเราต้องทำเพลงกันแล้ว ติดติดอะไรก็ไม่รู้ทำเพลงจริงจังแล้วก็แบบ
ทำเลยเหรอ ทำใหม่เลยนะ
นั่งกดอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเอาจริงดิพี่ว่างขนาดนั้นเลยเอามาลองดู
แสดงว่าภาพที่เราคิดไว้กับสิ่งที่เจอคือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลยฮะโอ้โหตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นคุณชาย
เออ
นิ่งๆโอ้ไม่เลยฮะเขาเป็นคน
ลิงนี่ค่ะ
เขาแต่ว่ามันดีนะมันสนิทกันเร็วมันแบบช่วงนี้เขาแบบเขาชอบเดินมา brother
เอ
brother ใส่เราเราก็แบบ
อ
yes bro
เรียกว่าแบบไม่ต้องแบบใช้เวลาละลายพฤติกรรมกันเยอะ
<laughs> เออมันเร็วมากมันเร็วมากสนิทกันเร็วมากครับใช่
มันก็เลยง่ายต่อการทำงาน
ใช่แล้วพี่โบผมก็เจออยู่บ่อยๆแบบตามงานต่างๆแล้วพี่โบก็สนิทกับทั้งพี่เหนิงพี่เจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนต่อติดกันง่ายครับเออ
จะได้ดูเมื่อไหร่ยังไงคะ
เออน่าจะปีหน้าครับผมปีหน้าแน่ๆตอนนี้เพิ่งเริ่มถ่ายไปได้นิดนิดหน่อยหน่อยยังไม่ได้แบบผมว่ายังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำยังไม่ถึง50%เลยก็น่าจะแบบได้อีกทีต้นปีหน้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ถ่ายยาวๆทั้งปีนี้ไป
ก็คือเคมีหลังกล้องดีขนาดนี้หน้ากล้องก็คาดหวังได้เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับผมเอาจริงๆมันมาตั้งแต่ตัวบทแล้วที่ผมอ่านผมรู้สึกว่าเออมันมีความน่าสนใจมากแล้วมันมีการเดินทางไปต่างๆ ที่เราจะได้เห็นว่าแบบสามคนเนี้ยเขาจะแบบแยกกันไปกลับมาเจอกันแล้วแบบเรื่องมันแต่ละเรื่องที่สามคนต้องเจอมันแบบมันหนักหนามันแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการพลิกผันอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออมันสนุกมากๆตอนเราอ่านก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
พูดถึง
สักนิดนึงเพิ่งขึ้นคอน
คอนเสิร์ต
ครับ
ตันไฟตัน
ไปมา
ตันไฟตันครับ
เออหลายคนชมมากแบบอุ๊ย entertain โชว์คือเราดีมาก
บนเวทีเอาอยู่
เอวพลิ้วชะลูก
เออ
ครับก็
เอาไปดูมา
เต็มที่ครับผมด้วยความที่แบบพี่ป๊อปพี่โอ๊ตทุกทุกจริงๆทุกๆคนที่อยู่ตรงนั้นเราก็สนิทกันมากอยู่แล้วแล้วพอเราได้มาเรียกว่าอะไรทำโชว์กับพวกเขามันแบบมันสนุกพี่ๆเขาเป็นคนแบบพี่ป๊อปพี่โอ๊ตอะเขาก็เฮฮาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราพอเราไปแล้วก็แบบ
อ่า
เราใส่เต็มที่แล้วก็อะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่พอเราชอบอยู่กับคอนเสิร์ตอยู่แล้วเราแบบเราชอบการ perform อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมมันก็เออมันพอเราไปแล้วก็ยิ่ง enjoy ยิ่งสนุกไปเจอคนสนิทก็เหมือนแบบ
เออ เออ
ไปเล่นกับเขาสนุกมากครับวันนั้น
หลายคนแซวแบบ
ติดใจแบบ
เราปล่อยของเต็มที่เลยนะ
ก็เรามันต้องยอมไม่ได้อะฮะยอมไม่ได้เออมัน
เออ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 
เราแบบไปเจอแบบพี่ๆหลายคนเขาแบบเขาใส่สุดมากเราก็รู้สึกว่าเออเราจะไปทางไหนดีแล้วก็
เราเออเราจะเบาไม่ได้เนาะเออ
ขอแบบไปทางนั้น เออเราเบาไม่ได้เราเลยต้องแบบควงหน่อยควง เราต้องควงเราไม่รู้เราจะเอาอะไรไปสู้เราก็ควงควง แน่
ห่วงหน้านิ่ง
ควงหน้านิ่งๆนะไม่ได้ไม่ได้
เออเออ
อย่างนี้ติดใจแบบอยากจะมีเป็นของตัวเอง
เออ
คอนเสิร์ตไหมอยาก
เลยไหมคะ
อยากมีมันเป็นความฝันของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อยากมีแบบคอนเสิร์ตไอซ์พาริสแบบ
เออเออเออ
ไอซ์พาริสคอนเสิร์ตเอออะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่า
เออ
เออขอทำเพลงก่อนแล้วกันนะตอนนี้เพลงยังไม่พอเพลงน้อย
เออ
เพลงไม่พอเพลงไม่พอสำหรับทำคอนเสิร์ต
ไปหน่อยเพลง ทำโชว์ไม่ได้เต็มโชว์ครับผมก็เดี๋ยวเราเก็บเพลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราแบบเรามีพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาลุยแน่นอน
ก็คือ ชิมลางเป็น guest งานคนอื่นไป
ซ้อมซ้อม
อ่าใช่ใช่ใช่
ก่อน อ่
แต่เสียดาย
ช่ วงนี้ก็เหมือนแบบขึ้นเป็นแบบเป็น guest เป็นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้อยู่นะครับผม
เก็บประสบการณ์ไปก่อน
ใช่ใช่
เสียดายไม่ได้ขึ้นกับกิน
เออ
เออใช่น่าเสียดายแล้วบิวกินแบบมาแบบใกล้มากนิดเดียวคือมัน
เออเออ
คือด้วยความที่เราก็ซ้อมกันมาหมดแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบโชว์มันก็ ผมเชื่อว่าโชว์มันเป็นโชว์ที่แบบเออแปลกใหม่พิเศษสำหรับบิวกินแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ก็เสียดายไม่เป็นไรเราก็เข้าใจมันทำยังไงได้เนาะมันก็
กลายเป็นโชว์เดี่ยวไปเลย
เออก็เลยกลายเป็นโชว์เดี่ยวที่ปรับเปลี่ยนมีแบบ
อ่า
พี่ป๊อปพี่โอ๊ตมาช่วยแล้วก็
มาช่วย
ที่สุดก็คือพี่นนทนนท์
โห
เออ
เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
มาแบบ ผมยังงงอยู่เลยว่าคนคนไม่รู้ว่าแบบการที่ว่าคนคนหนึ่งสามารถมา sound check หนึ่งวันก่อนหน้าแล้ววันต่อไปขึ้นได้เลยอ่ะ
เออเออเออ
นี่คือแบบ that professional แบบอื้อหือแบบเคารพมากอะตอนนั้น
คนอื่นซ้อมมากี่เดือนเป็นเดือน
ซ้อมเป็นเดือนใช่ครับแบบกว่า
นนทนนท์คืนเดียว
นอนวันเดียว
ใช่วันเดียวแบบ โทรมากริ้งกริ้งอ่ะยังไงได้เลยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหต้องเคารพเขานะต้องแบบ respect จริงๆกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วคุณบิวกินเองก็แบบทักมาใหญ่เลยเป็นห่วงเป็นห่วง
กราบเลยค่ะ แล้วเขาว่ายังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้าง
มีความแบบมีความน้อยๆเป็นห่วงเป็นห่วงแล้วก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรใจเย็นทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออ
ฉันเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ได้บอกไหมว่าในคอนเสิร์ตแฟนๆก็ยังถือแท่งไฟไปเชียร์อยู่นะ
เออ
เขาเห็นเขาบอกอยู่เลยว่าเดี๋ยวแบบจะรอดูจะรอดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ลง story ใหญ่เลยตอนที่เขาพักอยู่อะไรเงี้ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเห็นอยู่ครับ